เอาพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟวันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ครับเราก็กำลังทำการแว็กระบบน้ำอยู่นะ อันนี้แว็ก กำลังแว็กน้ำหม้อน้ำอยู่นะครับ แว็กน้ำก็คือ เมื่อเรามีการถอดหม้อน้ำหรือว่าถอดท่อน้ำใดๆก็ตามนะ ที่ทำให้น้ำ coolant มันออกมานะเวลาเราเติมกลับเข้าไป ด้วยความที่ท่อน้ำมันจะเป็นเหมือนเขาวงกตขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยนะพอเคี้ยวเลี้ยวรถมันมักจะมีอากาศอยู่ในระบบนะทำให้เราเติมน้ำเข้าไปใหม่เนี่ยปริมาตรน้ำที่เติมเข้าไปเนี่ยน้ำ coolant เนี่ย มันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เราก็เราจึงต้องทำการแว็กทำให้ระบบมันสูญญากาศก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราจึงดูดน้ำเข้าไปในระบบ เพื่อให้น้ำ ปริมาณน้ำ coolant เนี่ยเข้าไปในระบบเยอะที่สุดนะครับ มีฟองอากาศหลงเหลืออยู่น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยนะอากาศมันทำให้ปริมาตร coolant นะครับ ซึ่งเป็นสารสื่อความร้อนเนี่ย มันเข้าไปได้น้อย ถ้าก็เหมือนเราสมัยก่อนนะหม้อน้ำรั่วทำไมเครื่องร้อนอ่ะถูกป่ะเพราะว่า coolant มันหายไปนะ นั่นแหละมีอากาศไม่ได้นะสุดท้ายเราต้องต้องไม่มีอากาศ ครับ
Proving till I reach heaven.